ในค่ำคืนหนึ่ง ในเขตป่าสงวนได้เกิดเพลิงไหม้ขึ้น โดยไม่ทราบสาเหตุ นายอำเภอได้รีบเดินทางไปที่นั่น แต่ว่าเขากลับโดนเล่นงานจากสิ่งลึกลับบางสิ่งบางอย่าง มันดูว่องไว ปราดเปรียว และมันปรากฏตัวมาพร้อมกับแสงสีขาวสว่างจ้า เมื่อมันเล่นงานนายอำเภอเสร็จ แสงนั้นก็ดับหายไป ในช่วงเวลาเดียวกันที่ฐานทัพอากาศ เรดาร์ทางทหารก็จับสัญญาณของวัตถุบางอย่างได้ ในเรดาร์นั้นมันได้แจ้งว่ามีวัตถุบินได้ที่ไม่สามารถระบุเอกลักษณ์ได้ บินแปลกๆบินวนไปวนมาในเขตป่าสงวน แล้วมันก็หยุดลงที่นั่น แต่แทนที่ทหารจะแจ้งเรื่องนี้ไปยังรัฐบาล พวกเขากลับเลือกที่จะปกปิดเรื่องนี้ เพราะพวกเขานั้นรู้ว่าสิ่งนี้นั้นมันคืออะไร สวัสดีครับ กลับมาพบกับลงพุง movie กันอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง The X-Files ซีซั่น1ตอนที่ 10 ในชื่อตอนผู้มาเยือนให้ฟังกันนะครับ หากพร้อมกันแล้ว เรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังเปิดเรื่องมาที่รายงานข่าวจากนักข่าวภาคสนาม โดยในข่าวได้มีการรายงานว่า ในเขตป่าสงวนได้มีเพลิงไหม้เกิดขึ้น สาเหตุมาจากการที่รถบรรทุกสารพิษนั้นพลิกคว่ำ ทางทหารเลยได้นำกำลังพลมาปิดพื้นที่เอาไว้ไม่ให้ใครเข้าไป เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตราย ตัดมาทางโมเดอร์ เขานั้นได้รับข้อมูลจากชายปริศนาคนหนึ่งว่า ในเขตป่าสงวนที่เกิดเพลิงไหม้นั้น จริงๆแล้วมันมียานอวกาศปริศนามาตกลงที่นั่น ทางกองทัพได้ปกปิดเรื่องนี้เอาไว้ให้เป็นความลับสุดยอด ชายปริศนาคนนี้เขาอยากจะให้โมเดอร์เดินทางไปที่เกิดเหตุ เพื่อสืบหาความจริง และโมเดอร์ก็มีเวลาสืบเพียง 24 ชั่วโมงเท่านั้น เพราะหลังจาก 24 ชั่วโมงผ่านไป พื้นที่ทั้งหมดจะถูกทางกองทัพเก็บกวาด ทำให้เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย ต่อมาเมื่อโมเดอร์เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ เขาก็ได้พบว่ามันมีเสาที่ขึงเลเซอร์ติดตั้งไว้บริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุ ซึ่งเสาเลเซอร์พวกนี้หากมีสิ่งมีชีวิตเคลื่อนที่ผ่าน มันจะส่งสัญญาณแจ้งกลับไปยังทางกองทัพทันที และบริเวณรอบๆที่เกิดเหตุก็มีหน่วยทหารคุมพื้นที่อยู่เต็มไปหมด โมเดอร์เขาจึงได้ลัดเลาะแอบเข้าไปทางด้านแนวป่า เขาต้องคอยหลบหลีกพวกทหารที่เดินลาดตระเวนอยู่ตลอดเวลา แล้วสุดท้ายโมเดอร์ก็ไปถึงบริเวณที่มีเพลิงไหม้เกิดขึ้นได้สำเร็จ บริเวณนั้นมันก็มีแสงไฟสว่างจ้าไปทั่วบริเวณเลยนะครับ เมื่อโมเดอร์เข้าไปจนใกล้พอ เขาก็พบว่าบริเวณนั้นมันเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ที่กำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ มีทั้งคนที่กำลังสำรวจซากวัตถุบางอย่าง บางคนก็กำลังพ่นสารควันบางอย่าง เหมือนกับกำลังฆ่าเชื้อจากซากวัตถุพวกนั้น มันเป็นซากของวัตถุบางอย่างที่มีขนาดใหญ่มาก ซึ่งโมเดอร์เขานั้นคิดว่ามันน่าจะเป็นซากของยานอวกาศของพวกมนุษย์ต่างดาว โมเดอร์เขาก็ได้พยายามถ่ายภาพเก็บไว้ให้ได้มากที่สุด เพื่อที่เขาจะได้นำไปเป็นหลักฐานว่าพวกกองทัพและรัฐบาลกำลังปกปิดหลักฐานของการมีอยู่ของพวกมนุษย์ต่างดาว แต่ว่าในระหว่างที่โมเดอร์กำลังเก็บภาพอยู่นั้น ก็มีทหารคนหนึ่งย่องมาหลอยหลังเขา ทหารคนนั้นใช้ด้ามปืนฟาดไปที่หัวโมเดอร์ จนโมเดอร์นั้นเขาได้สลบไป เมื่อโมเดอร์ฟื้นขึ้นมา เขาก็ถูกพาตัวมายังเต็นท์ของพวกทหาร จากนั้นเขาก็ถูกนำตัวไปขังไว้อีกที่ ที่ห้องขังนี้โมเดอร์ก็ได้รู้จักกับแม็ก แม็กนั้นเขาเป็นคนที่หลงใหลในเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวเหมือนกับโมเดอร์ ซึ่งแม็กเองก็แอบเข้ามาที่นี่เพื่อพิสูจน์เรื่องของมนุษย์ต่างดาวว่าพวกมันมีอยู่จริงหรือไม่ แม็กนั้นเขาดีใจมากที่ได้เจอกับโมเดอร์ เพราะโมเดอร์นั้นสนใจเรื่องมนุษย์ต่างดาวเหมือนกับเขา พอถึงตอนเช้าแม็กนั้นก็ได้หายตัวไป และสกาลีก็โผล่มาที่ห้องขังของโมเดอร์ เธอมาที่นี่เพราะว่าทางกองทัพได้แจ้งไปยังทาง FBI ว่ามีเจ้าหน้าที่ FBI ชื่อโมเดอร์ได้มาก่อความวุ่นวายขึ้นที่นี่ สกาลี่เลยได้มาที่นี่เพื่อพาโมเดอร์กลับไปยังศูนย์ FBI โมเดอร์เขาก็เลยต้องจำใจกลับไปกับสกาลี่ก่อน ต่อมาบริเวณแนวเสาเลเซอร์ที่พวกทหารติดตั้งเอาไว้ มันได้มีตัวอะไรบางอย่างกำลังพยายามจะผ่านเสาเลเซอร์ไป โดยมันนั้นสามารถอำพรางตัวได้ให้กลมกลืนไปกับธรรมชาติโดยรอบได้ ซึ่งมันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ตอนนี้มันกำลังหาทางข้ามเสาส่งสัญญาณ เพื่อออกไปนอกบริเวณกักกันของพวกทหาร แล้วจู่ๆมันก็ฝ่าเลเซอร์ของเสาสัญญาณออกมาซะดื้อๆเลยนะครับ แล้วมันก็ได้วิ่งหนีหายเข้าไปในป่า จากนั้นโมเดอร์และสกาลีพวกเขาก็ได้เจอกับแม็ก ชายที่โมเดอร์เจอตอนถูกพวกทหารจับ แม็กนั้นเขาได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขา จริงๆแล้วเขานั้นคือ FC ตัวยงของเจ้าหน้าที่โมเดอร์นั่นเอง เขานั้นจะคอยติดตามข่าวคดีเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว ที่โมเดอร์นั้นเป็นคนสืบสวนอยู่ตลอด และแม็กเองเขาก็มีความลับบางอย่างที่อยากจะบอกกับโมเดอร์ แม็กเขาได้แอบฟังวิทยุของเจ้าหน้าที่ จนเขาได้ทราบว่าบริเวณเขตป่าสงวนที่เกิดเพลิงไหม้นั้น มันได้มีนายอำเภอคนหนึ่งเดินทางไปยังที่เกิดเหตุก่อนที่ทางกองทัพจะไปถึง และดูเหมือนว่านายอำเภอคนนั้นจะได้รับบาดเจ็บหนัก จนได้ให้รถพยาบาลไปนำตัวเขาออกมา ส่วนทางด้านทหาร พวกเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า วัตถุที่ตกลงมา และสิ่งมีชีวิตที่ออกมาจากวัตถุนั้น มันคืออะไร พวกเขาได้ระดมกำลังเพื่อออกติดตามจับตัวสิ่งมีชีวิตลึกลับนั้น แต่ว่าพวกทหารกลับเป็นฝ่ายที่ถูกเล่นงานซะเองนะครับ สิ่งมีชีวิตลึกลับที่อำพรางตัวเองได้นั้น มันก็ได้เข้าเล่นงานพวกทหาร จนพวกทหารนั้นถูกเล่นงานจนยับเยินเลยครับ ทางโมเดอร์และสกาลีพวกเขาก็ได้มาที่โรงพยาบาล เพื่อจะสอบถามเรื่องราวจากนายอำเภอ แต่พอมาถึงพวกเขาก็ได้ทราบว่านายอำเภอนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว และก็ยังมีพนักงานดับเพลิงอีก2 นายที่เสียชีวิตไปด้วย ทุกคนนั้นเสียชีวิตด้วยอาการถูกไฟคลอกจนตาย แล้วในระหว่างที่โมเดอร์และสกาลีกำลังจะกลับจากโรงพยาบาล พวกเขาก็ได้เจอกับทหารหลายนายที่ถูกนำตัวเข้ามาส่งยังโรงพยาบาล ด้วยอาการบาดเจ็บรุนแรง โดยสภาพบาดแผลนั้นมันเหมือนแผลที่เกิดจากการถูกไฟคลอก เหมือนกับแผลของนายอำเภอและพนักงานดับเพลิงที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้น โมเดอร์เขาเลยได้คิดว่า สิ่งที่ใช้ความร้อนเล่นงานคนเหล่านี้นั้น มันก็คือสิ่งมีชีวิตลึกลับที่มาจากต่างดาว หลังจากนั้นโมเดอร์ก็ได้มาหาแม็ก เขาก็พบว่าแม็กนั้นกำลังอาการลมชักกำเริบ และพออาการดีขึ้น แม็กก็บอกว่าหลังจากเป็นลมชัก ความจำของเขาจะหายไปชั่วขณะ โดยเขานั้นบอกว่าเขาป่วยเป็นโรคนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่ตอนที่เขาได้รับบาดแผลที่หัว เมื่อโมเดอร์สังเกตบริเวณแผลที่หัวของแม็ก เขาก็ต้องตกใจนะครับ เพราะบาดแผลของแม็กนั้นมันเป็นรอยแผลแปลกๆ และโมเดอร์เขาก็เคยเห็นบาดแผลลักษณะนี้จากคนหลายคนที่ป่วยแบบเดียวกับแม็ก โมเดอร์เขาเลยคิดว่าบาดแผลพวกนี้มันเกิดจากการที่คนเหล่านี้ถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปทดลอง ส่วนทางด้านฐานทัพของกองทัพอากาศ เรดาร์ของพวกเขาก็สามารถจับสัญญาณวัตถุลึกลับบางอย่างได้อีกลำหนึ่ง มันเคลื่อนที่วนเวียนอยู่บริเวณรอบๆป่าสงวน แล้วก็ดูเหมือนว่ามันกำลังลงจอดบริเวณนั้น ส่วนทางด้านแม็ก ในระหว่างที่เขานอนพักอยู่ สิ่งมีชีวิตลึกลับมันได้แอบเข้ามาหาเขา ร่างกายของแม็กตอบสนองสิ่งมีชีวิตลึกลับนี้ ด้วยอาการมีเลือดออกมาทางรูหู หลังจากนั้นแม็กก็ลืมตาตื่นขึ้นมา ตอนนี้เหมือนกับว่าแม็กกำลังถูกสิ่งมีชีวิตลึกลับนี้ควบคุมอยู่ หลังจากนั้นแม็กก็ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของสิ่งมีชีวิตลึกลับ เขาได้เดินทางมายังท่าเรือ โมเดอร์และสกาลี่ก็พากันตามแม็กมาจนทัน และยังมีทางกองกำลังทหารที่พากันเคลื่อนกำลังพลจำนวนมากมาที่ท่าเรือ เพื่อที่จะจับตัวสิ่งมีชีวิตลึกลับตัวนี้ให้ได้ ต่อมาทางทหารได้ใช้กล้องอินฟราเรดส่องหาตัวมัน และพวกเขาก็พบมัน มันนั้นกำลังค่อยๆย่องเข้ามาลอยหลังแม็กกับพวกโมเดอร์ ในระหว่างที่โมเดอร์กำลังพยายามช่วยแม็กอยู่นั้น สิ่งมีชีวิตลึกลับ มันก็ได้พุ่งเข้ามาจู่โจมโมเดอร์ จนโมเดอร์นั้นกระเด็นไปจนได้รับบาดเจ็บ จากนั้นมันก็ได้จับเอาตัวแม็กที่มันเคยลักพาตัวไปทดลอง แล้วมันก็พาแม็กวาร์ปหายไปต่อหน้าต่อตาของโมเดอร์เลยนะครับ และในตอนท้ายของเรื่องโมเดอร์ก็โดนเรียกตัวมาสอบสวน เพื่อหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เมื่อโมเดอร์เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพวกคณะกรรมการตรวจสอบของ FBI ฟัง มันก็ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เขาบอกเลยนะครับ ทั้งๆที่พวกคณะกรรมการพวกนี้ พวกเขาก็รู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วว่า สิ่งที่โมเดอร์ได้เล่ามานั้น มันคือเรื่องจริงทั้งนั้น เพราะว่าทางรัฐบาลและกองทัพนั้น ต้องการที่จะปกปิดเรื่องเหล่านี้จากการรับรู้ของประชาชน พวกเขาไม่ต้องการให้ประชาชนรับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกมนุษย์ต่างดาว และสุดท้ายก็ดูเหมือนว่าโมเดอร์จะถูกทางต้นสังกัด สั่งให้ลงโทษเขาอย่างหนักซะอย่างนั้น แต่ว่าก็ได้มีชายปริศนาในตอนต้นเรื่อง ที่มาขอให้โมเดอร์ช่วยสืบคดีนี้ มาสั่งพวกคณะกรรมการว่า ห้ามลงโทษโมเดอร์เป็นอันขาด เพราะเขานั้นอยากเก็บศัตรูที่ร้ายที่สุด ไว้ใกล้ตัวเขาให้มากที่สุด แล้วซีรีส์ตอนนี้ก็จบลงไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ The X-Files ในตอนนี้สำหรับแอดแล้ว ดูแล้วมันขัดๆมันไม่สุดมันไม่จบนะครับ ก็คงต้องรับชมกันไปยาวๆนานๆเลยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ หากมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำอะไร ก็เม้นบอกแอดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ